สำหรับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นต้นหอมของวัดท่าประชุมนะครับ สลับกับต้นกล้วยนะครับนี่สลับมาเลยนะครับ เป็นต้นหอม นี่ปลูกยาวไปนู้นเนี่ยแปลงผักต้นหอม ข้างๆก็เป็นสระน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำริมศาลา นี่ก็จะปลูกต้นหอมยาวไปนู้นนะครับนี่เราเดินผ่านไปนู่นนะตรงนี้ยังเป็นต้นหอมอยู่ครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นมีมะละกอเห็นไหมครับมะละกอออกลูกดกเลยครับมะละกอวัดนี่ลูกนี้ใหญ่แอปเปิ้ลลูกนี้ก็เป็นยาวๆเหมือนฟักยาวเลยนะครับ นี่มะละกอ ตรงนี้เป็นผักนะครับ เป็นต้นหอม นี่มะละกอ นี่ข้างๆยาวไปนู้น ก็กำลังปลูกอันนี้เป็นมัคคลี่ ตระกูลเดียวกับที่ผักกาดดอกกระหล่ำดอก ตระกูลเดียวกับกระหล่ำนี่นะครับ มันยังไม่งามเลยเพิ่งลงนะครับนี่นะครับ ถ้าออกดอกก็จะได้ผลนี่กำลังปลูกยาวไปนู้นนะครับ ยาวทีเดียวเลยนะครับ นี่เป็น แปลงผักของวัดท่าประชุมนะครับ